นี้เราจะมาพูดถึง การปฏิบัติเขาปฏิบัติกันยังไงเขาถึงได้มรรคได้ผล ถึงได้ฌานได้ดีปฏิบัติแบบไหน วันนี้เราจะมาพูดถึงหลวงปู่มั่น หลวงปู่มั่น สมัย ท่านมาฝึกกับ สมเด็จสังฆราชสุขไก่เถื่อน ที่วัดพลับ สมัยก่อนวัดตรงนี้ยังเป็นป่าฝั่งธนนี่ยังเป็นป่า วัดพลับก็คือตอนนี้เป็นวัดราชสิทธาราม อยู่อิสรภาพ 15สมัยก่อนยังเป็นป่าอยู่สมเด็จสังฆราชสุขไก่เถื่อน ท่านก็สอนลูกศิษย์ คน พระสงฆ์ที่บวชไปแล้วอยากจะปฏิบัติให้ได้มรรคได้ผลทั่วประเทศพระมหากษัตริย์ ก็นิมนต์มาเรียนกับสมเด็จสังฆราชสุขไก่เถื่อน ที่วัดพลับ ในตรงนั้นก็มีหลวงปู่มั่นท่านก็มาฝึกปฏิบัติด้วย สมเด็จสังฆราชสุขไก่เถื่อนเนี่ยท่านก็สอนกรรมฐานก็คือ ทรงฌานให้การดูลมหายใจนี่แหละหายใจเข้าพูดหายใจออกโท ดูลม สอนตั้งแต่ ดูลมหายใจตั้งแต่ทรงฌานให้ได้ก่อน ฌานหนึ่งฌานสองฌานสามฌานสี่ถึงอุเบกขายกจิตขึ้นมาพิจารณา ฌานหนึ่งเนี่ยเราก็จะรู้ลมหายใจตั้งแต่จมูกผ่านหน้าอกถึงท้อง บางคนจับไม่ได้ตรงหน้าอกมันก็รู้ลมเข้าลมออกก็ได้ก็คือ ดูลมหายใจ ตั้งแต่จมูกหายใจเข้าไปก็รู้หายใจออกมาก็รู้ หายใจเข้าไปยาวก็รู้หายใจออกมายาวก็รู้ จนจิตค่อยๆลงไป จากจะรู้ ลมหายใจก็ค่อยๆเบาลงเบาลง ทีนี้จะรู้จากหน้าอกถึงท้อง ขึ้นลงขึ้นลงจนสงบ เราจะรู้ลมหายใจตั้งแต่ลิ้นปี่ถึงท้องก็จะค่อยๆเบาลงเบาลง จนมาหยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกายดูความสงบ สงบถึงอุเบกขาจนนิ่งอยู่ที่ศูนย์กลางกาย จนไม่รับรู้อะไรทั้งนั้นจิตสงบเย็นมีความสุข แล้วท่านก็สอนให้ ยกจิตขึ้นมาวิปัสสนาญาณก็คือยกมาฌานสามแล้วมาวิปัสสนาญาณเรื่องร่างกายนี่แหละ ท่านก็สอน ภิกษุหลายรูปที่มาณที่นั้น พอสอนคร่าวๆบางองค์ก็ยังทำได้บางองค์ก็ยังทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรท่านก็ให้ออกธุดงค์ เพราะพระสมัยก่อนท่านเอาชีวิตเข้าแลก ท่านก็เดินธุดงค์ไปตามป่า อยู่ถ้ำอยู่ป่า ท่านฝึกทั้งกายทั้งใจ ในที่นั้นก็มีหลวงปู่มั่นท่านก็มีความตั้งใจท่านก็ธุดงค์ ไปในที่ต่างๆระหว่างทางก็มีพระที่เคยบวช ก็อยากเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่มั่นก็ติดตามไป ก็ไปปักกฎตามที่ต่างๆเดินไปถึงทางภาคเหนือ หลวงปู่มั่นก็ปักกฎ พร้อมคณะ <coughs> ลูกศิษย์ ไปด้วยกันในที่นั้นก็มีชาวเขา ก็มา ถวายภัตตาหาร เห็นพระธุดงค์มาปักกฎก็ดีใจ เอาข้าวเอาภัตตาหารมาถวายให้ท่าน อุปถาก ว่าอยู่ใกล้ไปตั้งการปักกฎสมัยก่อนก็ต้องไปปักใกล้ๆหมู่บ้านเพื่อจะบิณฑบาตได้ง่าย จะได้ไม่มีปัญหาเรื่องขบฉันทั้งหลาย ทีนี้นายบ้านเขาก็ ปราวนาตัวว่าจะเอาอาหารมาถวายพระ ที่มาปักกฎอยู่มีวันหนึ่งหลวงปู่มั่นก็เดินจงกรม เดินลู่ซ้ายลู่ขวา ที่ก็ พุทเข้าโทออก ก้าวขาขวาก็พุทขาซ้ายก็โทพุทโธพุทโธ มีอยู่วันนายบ้านก็เห็น มาดูว่าพระคุณเจ้าหาอะไรอยู่ หลวงปู่มั่นก็บอกอ๋อเรากำลังหา พุทโธอยู่พระพุทโธ นายบ้านคนนี้ก็ถามว่ามันเป็นตัวยังไงพุทโธ หลวงปู่มั่นก็สอนว่าเนี่ย ขวาพุทซ้ายโธเห็นไหม นายบ้านก็ทำตามเขาทำตามโดยที่ไม่รู้หรอกว่า เดี๋ยวเราจะเจอเองหลวงปู่มั่นก็บอกอ๋อเนี่ยดู ขวาพุทซ้ายโธเห็นไหมพุทโธพุทโธพุทโธไปเดี๋ยวก็จะเจอพุทโธเอง นายบ้านก็ไปทำแบบไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไรแต่เขามีความตั้งใจ ตั้งใจจะหาพุทโธว่ามันเป็นตัวยังไง เขาก็ไม่คิดอะไรเลยจะตั้งใจจะหาพุทโธ ก้าวขวาพุทโธพุทโธเดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเห็นไหมจิตเขาตั้งมั่น เขาสามารถ จิตทรงตัวเพราะจิตเขาไม่ได้คิดอะไรเลยแล้วก็ พอได้เสร็จเรียบร้อยหลวงปู่มั่นนั่นก็ แนะนำต่อว่าไปนั่งสมาธิ หายใจเข้าพุทหายใจ คนเนี้ยเขาไม่ได้คิดอะไรเลยนะจิตเขาก็จะรวมตัวเร็วที่หายใจแนบแน่นนะหายใจไปก็รู้หายใจออกก็รู้เห็นไหมตอนสุดท้าย ทรงฌานได้ ทีเนี้ย พอทรงฌานได้อะไรจะเกิดขึ้นนะ ทีนี้เขาจะรู้ละบางทีพระองค์ไหนพระบางรูปก็ยังไม่ได้ยัง ทรงสมาธิไม่ได้ยังไม่ได้มรรคไม่ได้ผล ก็จะรู้วาระจิต ของพระที่ตามหลวงปู่มั่นไปพระที่บวชใหม่ยังไม่นาน ยังสมาธิอะไรก็ยังไม่ได้ ทีนี้อยากจะฉันอะไรก็คิดขึ้นมา นายบ้านคนนี้ก็รู้ไหมอ๋อพระองค์นี้อยากจะฉันแบบนี้บางทีเดินป่ามานานเห็นไหมธุดงค์มานาน ของที่จะฉันเนี่ยมัน ท่านยังติดอยู่ในรถอยู่เพราะว่ายังบวชใหม่อยู่ยัง ความลำบากมาไม่ได้ อาหารที่จะฉันเนี่ยมันก็ชาวบ้านก็อาจจะมีแค่ข้าวเหนียว ยิ่งทางเหนืออย่างเงี้ยข้าวเหนียวบางทีเป็นพระ ยังฉันไม่ได้อาหารการกินก็ไม่มีอยากจะฉันแค่คิดแค่นี้นายบ้านคนนี้ ก็รู้แล้วว่าอ๋อ พระองค์นี้อยากจะฉันอะไรก็ไปทำมาให้ถวาย หลวงปู่มั่นท่านก็มีวาระจิตหลวงปู่มั่นท่านทรงฌานเนี่ยท่านเป็นพระอริยะแล้วตอนนั้นท่านก็ เช็คดูว่าเอ๊ะ ทำไม คนนี้ถึงมีอาหารที่ไม่ซ้ำกันเลยมาถวาย ถึงได้รู้ว่าอ๋อ พระลูกศิษย์เนี่ย คิดอยากจะฉันแบบนู้นแบบนี้ คิดขึ้นมาแต่นายบ้านเนี่ยมีวาระจิตละนะ เขารู้ละว่าพระองค์นี้คิดอะไรอยู่ ซึ่งพระตามมาตั้งนานยังไม่ได้อะไรเพราะคิดมาก หลวงปู่ก็สอนแบบนี้แบบนี้นะเห็นไหมอย่างหลายคนอย่างพวกเราอย่างเงี้ย นั่งปุ๊บก็คิดนู่นคิดนี่ บางทีก็จะเชื่อฟังครูบาอาจารย์เหมือนกันแต่ว่าจิตมันยังไม่รวมตัว มันยังคิดนู่นคิดนี่คิดถึงที่หลับที่นอนคิดถึงโอ้ลำบากคิดถึงความลำบากคิดถึงเห็นไหมยังไม่จิตยังไม่ตั้งมั่นก็คิดนู่นคิดนี่สมาธิเลยไม่ได้ แต่ทำไมนายบ้านคนนี้ถึงได้เพราะนายบ้านคนนี้เขาไม่คิดอะไร เขาคิดแต่จะหาพุทโธ หาพุทโธ เขาถึงได้ไว เหมือนกันพวกเราที่มาปฏิบัติอย่างเงี้ยเราก็อย่าไปคิดมาก แนะนำให้หายใจเข้าพุทหายใจออกโธหายใจเข้าไปยาวก็รู้หายใจออกมายาวก็รู้หายใจเข้าไปสั้นก็รู้หายใจออกมาสั้นก็รู้ รู้แค่นี้ไม่ต้องไปรู้อะไรมาก รู้ลมเข้ารู้ลมออก จิตมันจะค่อยๆสงบลงสงบลงเราจะได้เมื่อไหร่ช่างมัน เราต้องทำแบบนายบ้านคนนี้ที่เขา ทำไป หลวงปู่มั่นแนะนำว่าต้องแบบนี้เห็นไหมเขาไม่คิดอะไรเลยเขาก็อย่างนี้เห็นไหม แค่ไม่กี่วันเขาก็ได้ฌานสี่แล้วซึ่งพวกเราเนี่ยโอ้โหแบบ อย่างที่บอกความรู้มากไปนะรู้มากจะยากนาน บางคนก็ไปตรงนู้นตรงนี้อาจารย์นู้นอาจารย์นี้นั่งไปก็คิด อาจารย์นู้นแบบบอกแบบนี้อาจารย์นี้บอกแบบนู้นคนนู้นบอกนั่งไปก็คิดไปไม่ได้อะไรเลย คิดแต่ถึงอาจารย์คิดถึงแต่คำสอนในเมื่อเราจะมาตรงไหน เรามาลองดูอาจารย์บอกทำแบบนี้เราก็ทำเต็มที่เลย ทำได้เราก็ถ้าทำแล้วมันไม่ดีมันไม่ได้ผลอะไร เราก็ไปหาที่ใหม่ แต่เราต้องทำจริงๆจังๆนะทำแบบเนี้ยว่าตรงไหนสอนตรงตามพุทธเจ้า เราก็ทำแบบนั้นไป ขอให้เรามีความตั้งใจ ตั้งใจปฏิบัติเอาจริงเอาจัง อย่าไปคิดมากการปฏิบัติธรรมเนี่ยไม่ต้องไปคิดมาก หลวงปู่มั่นพอท่านทราบแบบนี้แล้วก็บอก ให้สามัญให้พระทั้งหลายที่ติดตามท่านย้ายไปที่อื่นเดินธุดงค์ต่อ ท่านก็เดินธุดงค์ต่อไป จน แนะนำลูกศิษย์ก็หลายองค์ที่ได้มรรคได้ผล เนี่ยท่านก็ฝึกแบบเรานี่แหละ ทุกคนก็ต้องผ่านแบบนี้มาหมด จะได้มรรคได้ผลก็ต้องมาเริ่มต้นใหม่ก้าวแรกเนี่ยก็คือดูลมหายใจเข้าดูลมหายใจออก หลวงปู่มั่นเนี่ยท่านเป็นพระอรหันต์ท่านก็เหมือนกัน เริ่มต้นท่านก็ทำแบบเรานี่เหมือนกันเห็นไหมท่านยังทำได้เลยแล้วเราจะทำไม่ได้ยังไง ให้เรามาคิดพิจารณาดูว่าเราทำจริงทำจังหรือยัง เราคิดมากไปหรือเปล่าในการปฏิบัติ หลวงปู่มั่นเนี่ยพอท่านก่อนที่ท่านจะมรณภาพอย่างเงี้ย ท่านกลับไป วัดบ้านเกิดท่าน ก่อนที่ท่านจะมรณภาพท่านก็สั่งเรียกลูกศิษย์ทั้งหลายที่เคยเป็นลูกศิษย์ท่านมา ทีเนี้ย ท่านก็จะแสดง ครั้งสุดท้ายให้ลูกศิษย์ดูละสอนมาเยอะแยะละให้ลูกศิษย์เห็นไหม ให้ลูกศิษย์นั่งดูอาจารย์แล้วตอนนี้อาจารย์ก็ จะแสดงให้เป็นครั้งสุดท้ายละ แสดงยังไง หลวงปู่มั่นก็ให้ลูกศิษย์มาดูท่านตอนที่ท่านจะมรณภาพ ภิกษุทั้งหลายที่เคยติดตามท่านเป็นลูกศิษย์ลูกหาก็มองมาเห็นไหมทุกคนก็นั่งเงียบๆมาพิจารณาครูบาอาจารย์ จะได้ทั้งคนดูและคนที่กำลังจะมรณภาพ ลูกศิษย์ทั้งหลายก็มองดูหลวงปู่มั่นนะครูบาอาจารย์เราเนี่ยนะสมัยก่อนก็ ยังหนุ่มยังหนุ่มยังแน่นยังเดินธุดงค์ไป ทั่วสารทิศเพื่อจะฝึกทั้งกายฝึกทั้งใจ เพื่อจะได้มรรคได้ผลเดินธุดงค์ไปมาทั่วละ เดินไป ทั่วประเทศถึงประเทศเพื่อนบ้านเดินเท้านี่แหละ เพื่อจะเอาจะได้มรรคจะได้ผลแต่ตอนเนี้ย จากเมื่อก่อนกำลังบังชาดีแต่ตอนเนี้ย ครูบาอาจารย์เราตอนเนี้ยไปไหนไม่ได้แล้วตอนเนี้ยนอนรอละร่างกายเนี่ยเพราะว่า ร่างกายเนี่ยมันเป็นรังของโรคมีโรคทุกชนิดอยู่ในกายนี้เห็นไหม ตอนนี้ท่านก็ อายุสังขารก็มากแล้วเห็นไหมท่านก็เหมือนเราอ่ะผ่านปฐมวัย ผ่านมัชฌิมวัยตอนนี้ปัจฉิมวัยละ วัยสุดท้ายละตอนนี้ท่านจะมาแสดงให้ดูว่าตอนนี้ ท่านจะ มรณภาพนะลูกศิษย์ลูกหาก็พิจารณาอย่างเงี้ยไม่มีใครที่จะมาร้องห่มร้องไห้ฟูมฟายว่าอาจารย์เราไม่อยู่แล้วร้องไห้เสียอกเสียใจไม่มี ลูกศิษย์ทุกคนก็มองอาจารย์เรามองไปก็พิจารณา อีกหน่อยเราก็จะเหมือนอาจารย์เราเหมือนกันนะก็ต้องมรณภาพไปเหมือนกันใช่ไหม เพราะกายเนี้ยมันมีอายุการใช้งาน แต่จิตวิญญาณของเราเนี่ยที่มันจะต้องไปต่อ ให้เป็นครูอาจารย์นาทีสุดท้ายอาจารย์ก็ยังเป็นครูให้เราอยู่ ให้เราดูคิดพิจารณา สมัยก่อนอาจารย์เราก็อ้วนท้วนสมบูรณ์ตอนนี้อาจารย์เราก็ พอ หนังหุ้มกระดูกละตอนนี้ เราก็พิจารณาไปพิจารณาไปดูอาจารย์ไปพิจารณาไป ตอนนี้อีกหน่อยก็อาจารย์เราพอมรณภาพไป ถ้าไม่เผาไปก็เป็นอาหารของสัตว์ไป คิดพิจารณาอย่างนี้เราก็ดูไปดูไป ระหว่างที่ลูกศิษย์ดูหลวงปู่เนี่ยก็ทรงฌานนะ ท่านรู้ว่าอ๋อวาระสุดท้ายของท่านเข้ามาแล้ว เพราะท่านน่ะเป็นพระอรหันต์เนี่ยการที่จะเข้านิพพานได้ท่านรู้ตัวละ ถึงเรียกลูกศิษย์มาระหว่างนั้นน่ะท่านก็ ทรงฌานนอนอย่างเนี้ยก็ท่านก็ เข้าฌานหนึ่งเห็นไหมได้ฌานหนึ่งฌานสองฌานสามฌานสี่ ถึงอุเบกขาแล้วก็ถอนมาพิจารณากายว่ากายของเราเนี่ย สมัยก่อนเนี่ยเราก็ยังแข็งแรงดี แต่ตอนนี้กายนี้มันประกอบด้วยธาตุทั้งสี่มันไม่มีอะไรเลย มันก็เป็นของมันอย่างเงี้ยมันถึงเวลา อายุไขมันหมดแล้ว ร่างกายของเราที่ประกอบด้วยธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ เดี๋ยวอีกหน่อยธาตุลมเราดับธาตุลมดับธาตุไฟดับ เดี๋ยวเหลือแต่ธาตุน้ำเซาะธาตุดินอยู่ ถ้าเขาไม่เอาไปเผาตรงนี้เราก็เป็นทิ้งไว้มันก็เป็นอาหารของสัตว์ทั้งหลายไป ถ้าเผาทิ้งเป็นขี้เถ้าไป กลับสู่ดินเหมือนเดิมเป็นขี้เถ้าก็เป็นธาตุดิน สุดท้ายก็หายไปท่านก็คิดพิจารณาของท่านไปอย่างนี้ เข้าฌานออกฌานทีนี้ท่านก็มาพิจารณาสุดท้ายมา หลวงปู่มั่นก็ออกมาทรงฌานหนึ่งนะว่าทรงฌานหนึ่งเนี่ย พิจารณาร่างกายร่างกายนี้เป็นรังของโรคมีโรคทุกชนิด ท่านก็วิปัสสนาญาณท่านดี ท่านก็วิปัสสนาญาณของท่านไปว่าโอ้สุดท้ายมันก็ไม่มีอะไร กายมันก็เป็นอย่างนี้ละเรายังอยากจะมีกายแบบนี้อีกไหม มันก็พิจารณาละสุดท้ายเราก็ไม่มีไม่เราก็ไม่ต้องการอะไรเลย ถ้าเราต้องการการเกิดเห็นไหมถ้าตายไปกลับมาเกิดกลับมาเกิดเราก็เหมือนเดิมอีกเกิดเดี๋ยวเราก็ตาย เกิดแล้วก็แก่แก่แล้วเจ็บเจ็บแล้วตาย ท่านก็คิดพิจารณาอย่างเนี้ยกลับไปกลับมากลับไปกลับมา สุดท้ายว่าไม่ต้องการจริงๆธาตุนี้ประกอบได้ร่างกายเนี่ยประกอบได้ธาตุทั้งสี่ เราจะไม่มีกายแบบนี้อีกแล้ว แล้วท่านก็ ออกไป เข้านิพพานไปมาทิ้งกาย ไว้ในโลกนี้ เข้านิพพานไป ไม่ต้องกลับมาเกิดอีก เนี่ยท่านก็ วิธีการเข้านิพพานของพระอรหันต์ทั้งหลายก็เป็นแบบนี้ เราก็เหมือนกันอย่างพวกเราอย่างเนี้ยเหมือนกันเราจะไปเยี่ยมคนป่วยคนไข้ที่อยู่โรงพยาบาลนี่เราดูแล้วสภาพน่าจะไม่รอดละ เราไม่ใช่ว่าโอ๊ยไปร้องห่มร้องไห้บอกโอ้ ไม่ต้องไปกลัวนะไม่ต้องไปกลัว อย่างนั้นก็ไม่อย่าไปอย่างนั้นบางคนร้องไห้ฟูมฟายบางที ให้บางคนก็โอ้ เนี่ยสัมมาละหังไว้นะ พุทโธพุทโธบางคนไม่เคยปฏิบัติแล้วไปบอกอย่างเงี้ย จากพุทโธมันจะกลายเป็นพุทโธพุทโธพุทโธเห็นไหม ตายแน่ตายแน่มาคนยิ่งกลัวตายเข้าไปอีกบางคนเนี่ย ถ้าพุทโธขึ้นมาก็รู้แล้วโอ้ตัวเองจะตายทีนี้ไม่อยากตายก็โอ้ไม่เอาไม่เอาไม่อยากตาย เห็นไหมบางคนก็ไปบอกปู่ย่าตายายซึ่งไม่เคยทำบุญทำกุศลไม่เคยนั่งสมาธิ ยาย สัมมาอรหังไว้นะคิดถึงพระพุทธเจ้าสัมมาอรหังไปนะ ตลอดชีวิตมา อาชีพงมหอยขาย ทุกวันงมหอยเสร็จก็ตัดก้นหอยตลอดเห็นไหมก็ไปขายที่ตลาดเห็นไหมชีวิตมีอย่างเงี้ย อจินตกรรมกรรมประจำใจกรรมที่ทำตลอดมา พอถึงเวลาสัมมาอรหังก็กลายเป็นว่า พอพูดออกมาเบาๆเป็นสัมมาอรหัง สัมมาอรหังเห็นไหมตายไปไหน จิตจับอยู่ที่หอยไหมตายไปก็ไปเกิดเป็นหอยเห็นไหม เนี่ยเราไปปฏิบัติเราไปเยี่ยมคนไข้อะไรก็แล้วแต่ เราต้องดูก่อนว่าคนนั้นนะเขาปฏิบัติหรือเปล่า แต่ถ้าเขาปฏิบัติเคยมานั่งสมาธิอะไรอย่างเงี้ยเราก็แนะนำได้ไม่เป็นไรนะ บุญก็ทำมาเยอะแยะละ ทานเรามีละศีลเรามีละมาปฏิบัติก็ปฏิบัติแล้ว คนประเภทอย่างเงี้ยจะไม่กลัวตาย เพราะว่าอย่างพวกเราเนี่ยไม่กลัวตายละเพราะเราปฏิบัติเราสะสมบุญมาเยอะละทานเราก็มีละศีลเราก็รักษาภาวนาเราก็มีถึงแม้เราจะไม่ได้มรรคไม่ได้ผล แต่เราก็จะไม่กลัวตาย ถ้าเราอย่างเงี้ยอย่างพูดด้วยกันไปเยี่ยมกันเนี่ยโอเคทำใจให้สบายนะ หายใจคนยังไม่ได้อริยะแล้วก็หายใจเข้าพุทหายใจออกโทนะคิดถึงพุทธเจ้าไว้ แค่นั้นพอแล้วทีเนี้ยเราต้องมีเวลาให้เขา ถ้าเรารู้ละบางทีหมอเขาจะบอกว่าแล้วคนไข้เขา จะไม่รอดแล้วนะให้ดูเราพูดแค่นี้พอ เพราะคนไข้เนี่ยเขาจะได้มีเวลาอย่างพวกเราเนี่ย ไม่ต้องไปพูดกอกหูบ่อยๆพูดทีเดียวจบเพราะเรารู้แล้วนี่ เราก็มาพิจารณาอย่างเนี้ยเข้าฌานออกฌาน เรามาพิจารณาทิ้งกายเห็นไหมเราก็สามารถเข้านิพพานได้ แต่เราจะเข้าได้เราต้องทำยังไงก่อน อย่างน้อยๆเราต้องส่งถ้าเรา ไม่ยังไม่ได้อริยะทั้งหลาย อย่างน้อยๆฌานสี่เราต้องได้เห็นไหม เข้าฌานหนึ่งออกเข้าฌานหนึ่งฌานสองฌานสามฌานสี่เห็นไหมถอยขึ้นมาแล้วก็มาพิจารณากายอย่างที่หลวงปู่มั่นเขาท่านทำไว้ ท่านเป็นครูให้เราเนี่ยเราเอามาตามทำตาม ให้เรามาคิดพิจารณาบ่อยๆการที่ว่าไปเยี่ยมคนไข้อะไร แล้วแต่เราต้องดูสภาพบางคนไปแล้วไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว คนเราตายทุกคนโอ้โหไม่เคยปฏิบัติโอ้โหตาเหลือกตาค้างเลยเห็นไหม โอ้จิตเศร้าหมองแล้วตายแน่ตายแน่บางทีก็แช่งชักหักกระดูกพวกเราคนที่ไปพูดอีกเห็นไหมเขาก็จิตเศร้าหมองเห็นไหม เราก็เป็นบาปเหมือนกันที่ทำให้เขา เป็นสาเหตุที่ทำให้เขาต้องตกนรกนะ พระพุทธเจ้าตรัสว่าจิตเศร้าหมองมีนรกเป็นที่หวังได้ เพราะฉะนั้นเราผู้ปฏิบัติธรรมเราต้องมีปัญญา ในการคิดพิจารณาจะพูดกับใครนะที่เขาบอกว่าจะต้องไปพูดกับใครด้วยเรื่องอะไร เราต้องมีปัญญาการไปเยี่ยมคนไข้เนี่ยเราต้องไปถึงแม้ว่าเราก็อย่าไปพูดถ้าเราไม่รู้เรื่องอย่าไปพูดดูให้กำลังใจก็โอเคแล้ว ให้เขา ให้กำลังใจก็พอไม่ต้องไปพูดมากเพราะเราคิดเรากลัวพูดแล้วผิดอย่างเงี้ย แล้วยิ่งพวกไม่ได้ปฏิบัติอย่างเงี้ยโหพูดไปนี่ยิ่ง กลัวพวกนี้ก็กลัวตายตาเหลือกตาค้างอย่างเงี้ยเราก็จะเป็นบาปเป็นกรรมกับเราเปล่าๆ ให้เราไปคิดพิจารณาดูว่ามันจริงไหมอย่างน้อยๆเนี่ยมาอยู่ที่นี้ก็อยากจะให้ขั้นต่ำให้ได้พระโสดาบันใช่ไหม อย่างน้อยๆสบายใจเกิดเต็มที่7ชาติ ไม่ต้อง ลงนรกหรือเป็นเกิดเป็นสัตว์เป็นอสุรกายเป็น สัตว์เดรัจฉานอย่างน้อยๆเราเกิดระหว่างมนุษย์กับสวรรค์มนุษย์กับพรหมโลก มาลำบากอีกแค่7ชาติ ให้พวกเราไปคิดพิจารณาบ่อยๆนะมันต้องความอดทน การมาปฏิบัติเราต้องมีความอดทนอดกั้นเสียสละเวลานะ ชีวิตของเราอ่ะตอนนี้บั้นปลายแต่ละคนเนี่ยส่วนมากก็จะ ปัจฉิมวัยกันนะวัยสุดท้ายแล้วตอนนี้มันเป็นวัยที่เราต้องรีบ คอยไขว่คว้า หาบุญหากุศลไว้ เพื่อจะเดินทางต่อเป็นเสบียงที่เดินทางต่อไปนะตอนนี้เราต้องหาเวลา ให้กับตัวเอง อย่าไปเชื่อคนอื่นตอนนี้ร่างกายแข็งแรงไปเที่ยวอยากไปกินอะไรก็กินอยากเที่ยวก็เที่ยว ไม่มีสักอันเลยว่ามาปฏิบัติธรรมสร้างบุญสร้างกุศล เราผู้มีปัญญา เราต้องมาสะสมบุญกันทานศีลภาวนา เพื่อเป็นเสบียงที่จะต้องเดินทางต่อ ซึ่งหนทางนี้อีกยาวไกล ให้เราพวกเราไปคิดพิจารณาบ่อยๆบ่อยๆว่ามันจริงหรือไม่จริง ว่าศาสนาพุทธเป็นศาสนาของผู้มีปัญญา หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธแล้วค่อยๆลืมตาเราจะพักสักครู่